สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งที่ดีไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีตุลนะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากที่พลังงานของชาวราศีตุลก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Nine of Wands Nine of Pentacles สิบดาบ สามถ้วย The Fool Nine of Swords Death Eight of Cups สี่ไม้นะคะ และสองเหรียญ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานความรักของชาวราศีตุลนะคะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของคุณก็บอกเลยว่า ในชาวราศีตุลในหลายๆคนนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้น เพิ่งก่อตัวขึ้นนะคะ เป็นคนที่ได้พบได้เจอถูกอกถูกใจแล้ว เอ่อ อาจจะเจอกันในเป็นรักในสายงาน เพื่อนร่วมงานปาร์ตี้สังสรรค์เจอกันในการประชุม เจอกันในการอบรม เอ่อ การติดต่อคอนแทคงานก็เป็นไปได้ค่ะ ในตรงนี้พลังงานขึ้นมา หรือความสัมพันธ์ในหลายๆคู่ค่ะเป็นคนเก่าๆที่กลับมาวนเวียน return กันใหม่ กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่เนาะ เพราะพลังงานของสองเหรียญมีขึ้นมาค่ะ เป็นคนเก่าๆที่วนเวียนกลับมาคนคุ้นหน้าคุ้นตาหรือคนรักเก่านั่นเองค่ะ เป็นไปได้เช่นกัน ก็บอกเลยค่ะว่าสถานการณ์ความรักณตอนนี้เวลานี้ว่าชาวตุลไม่อยากเครียดไม่อยากกดดันตัวเองเนาะในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อะค่ะ <coughs> ต้องบอกเลยค่ะว่าพลังงานตรงนี้เหมือนกับ คนที่คุณดิวอยู่ด้วย เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่อาจจะมีความเจ้าชู้กุ้มกลิ่มอยู่นะ เออ มันยังไม่หยุดยังไม่นิ่งอะค่ะ ในตรงนี้สร้างความไม่สบายใจให้กับชาวตุลนะ และก็เหมือนกับ พอเวลามันผ่านมาเหมือนได้คบได้คุยอะค่ะ มันเลยทำให้ชาวตุลรู้สึกว่า เออ ถ้ามันจะเกิดอะไรก็เกิดขอให้มันได้ปรับได้จูนกันก่อนอะ ขอให้แบบไปต่อในความสัมพันธ์นี้ให้สุดทางก่อนนะคะ ถ้ามันอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าก็พร้อมที่จะยอมรับผลของมันนะ เพราะในตรงนี้เลือกที่จะทำตามเสียงหัวใจตัวเองเรียกร้องค่ะ ลึกๆแล้วกลัวความผิดหวังกลัวความเสียใจนะ อืม ที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะมีประเด็นมีปัญหากันมาค่ะ อาจจะมีเรื่องให้ไม่เข้าใจกัน มีเรื่องที่เหมือนกับอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันผิดใจกันอยู่ ณ ตอนนี้เวลานี้คือเหมือนกับว่าจะได้กลับมาเคลียร์ใจจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ความสัมพันธ์ที่อึมครึมไม่ชัดเจนในหลายๆคู่ค่ะ ก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วกลับมา เอ่อ เหมือนกับชัดเจนมากขึ้น แล้วก็มันมี การได้เคลียร์ใจมีการได้คุยกันน่ะ มันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยอึมครึมไม่ชัดเจนเครียดกดดันหรือว่าอะไรที่ผ่านมาค่ะ อาจจะมีประเด็นมีปัญหาระหองระแหงกันมานะ ในตรงนี้จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ สถานการณ์ความรักจะค่อยๆดีขึ้น อืม ยังไงแล้วยังเคลียร์ใจกันได้ยังไปต่อกันได้ยังคาดหวังในการสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ ค่ะก็บอกเลยว่ามันเป็นที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์พอสมควรนะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะถอนตัวถอนใจได้เนอะมันเลือกเลือกที่จะปรับตัวเลือกที่จะเคลียร์ใจกันมากกว่าค่ะในตรงนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้างเขาคิดยังไงอยู่เอ่ยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ สี่ดาบค่ะ เก้าดาบ อืม เขาก็ค่อนข้างที่จะเครียดกดดันในความสัมพันธ์เหมือนกันนะ อืม สองไม้ค่ะ หกเหรียญ อ่ะ เหมือนที่ผ่านมาคุณทั้งคู่ มีปัญหากันมาอยู่ เอ่อ เหมือนกับว่า ปรับตัวกันมาเรื่อยๆอะค่ะ เอ่อ ฝั่งเขาเขาก็คิดทบทวนความสัมพันธ์เหมือนกันนะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อะค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะปวดหัวพอสมควร แต่ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วมันตัดไม่ขาดนะ ยังไงแล้วเลือกที่จะขอโอกาสขอเคลียร์ใจขอปรับตัวปรับใจเข้าหากันมากกว่าค่ะ พลังงานของสามไม้ สามดาบ อ่า ในหลายๆคู่อาจจะมีปัญหามีประเด็นเรื่องบุคคลที่สามเข้ามาวุ่นวายทำให้เกิดปัญหาทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันได้ค่ะ หกถ้วยแต่เขายังเลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ เลือกที่จะขอโอกาสคุณนะสำหรับชาวตุลนะคะ แปดถ้วย เอ่อ ตัดไม่ขาดในตรงนี้ The Sun The Lover อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับเขาแล้วบอกเลยว่าในหลายๆคู่ที่โกรธกันมีปัญหากันอยู่ เดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาขอเคลียร์ใจขอแบบคืนดีนะ มาง้อค่ะ พูดง่ายๆเลยในตรงนี้ แล้วก็ในหลายๆคู่มีปัญหาเรื่องบุคคลที่สามเข้ามา ก็บอกเลยค่ะ เขาเลือกที่จะยังไงแล้วเขาเลือกที่จะเคลียร์ใจกับคุณ เลือกที่จะไปต่อกับคุณนะ อืม เหมือนกับขอเคลียร์ใจขอโอกาสขอเริ่มต้นใหม่ค่ะ เขายังมองว่าการคบกันกับชาวตุลน่ะ มันยังมีความหวังแล้วก็เขายังมีใจเขายังไม่ถอดใจในความสัมพันธ์นี้ มีคนอื่นๆเข้ามาอาจจะเข้ามาสร้างความวุ่นวายให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นนะ แต่เขายังไงแล้วเขายังเลือกชาวตุลนะคะ และปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นนะตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกัน เอ่อ ในการที่ต้องปรับจูนเรื่องนิสัยใจคอเรื่องทัศนคติกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเหมือนคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เหมือน เหมือนมุมมองความคิดแล้วเหลือนิสัยคล้ายๆกันนะคะในตรงนี้ มันเลยต้องปรับตัวกันมากหน่อย ถ้าไม่มีใครยอมใครมันก็จะเกิดปัญหาเกิดประเด็นกันอย่างนี้ค่ะ แต่ Lover เข้ามาก็บอกเลยค่ะว่าตัดใจไม่ได้ในตรงเนี้ย เขาก็รู้สึกมันเป็นความรู้สึกของความรักความผูกพันนะคะ ที่ยังไงเรายังเลือกที่จะไปต่อกับชาวตุลยังเลือกที่จะขอโอกาสในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคู่ที่โกรธกันจะได้กลับมาคืนดี return กันไหมเอ่ยสำหรับชาวตุลนะ Page of Cups ค่ะ เก้าถ้วย สามเหรียญ อ่ะ ยังไงแล้วมีเปอร์เซ็นต์สูงเลยค่ะ ที่จะได้กลับมาคืนดี return นะ แล้วก็ เอ่อ Eight of Swords เข้ามานะคะ อาจจะ ยังมีแบบยังไม่ราบรื่น หรือว่ายังต้องปรับตัวเข้าหากันอยู่อะ แต่ยังไงเราก็ยังจูนกันติด ยังไปกันได้อยู่นะคะ ในตรงนี้ อ่า Temperance ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ค่ะ Eight of Pentacles Page of Pentacles นะคะ ยังไงแล้ว เอ่อ เรื่องของใจแล้วยังมั่นคง ยังมีกันและกันอยู่ ยังตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ ในตรงนี้โกรธกันก็มีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจ กลับมา return คืนดี อืม มันยังไม่ถึงขั้นที่จะ move on นะคะ ในตรงนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขารักคุณไหม ในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ สองเหรียญค่ะ Page of Swords อ่า Queen of Cup รักค่ะ ในตรงนี้ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เขารักเขาผูกพันนะ แล้วก็ยังไงแล้วยังคงจริงจังกับความสัมพันธ์ยังตัดกันไม่ขาด ถึงจะมีปัญหามีประเด็นกันบ้าง แต่ก็บอกเลยว่ายังไปต่อกันได้ค่ะ อืม เป็นความรักที่รอเติมเต็มให้กัน เป็นความรักที่รอความมั่นคง รอความชัดเจนซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ The Devil ค่ะ เก้าไม้ The Moon ค่ะ The Chariot ห้าดาบ Eight of Wands Strength ห้าเหรียญ Judgment Queen of Swords อ่า โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวตุลกับคนรักนะคะ ก็บอกเลยว่ายังไปต่อกันได้เรื่อยๆค่ะ ในตรงนี้มันตัดกันไม่ขาดหรอก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ เอ่อ คุณหลงเสน่ห์เขา เขาหลงเสน่ห์คุณ ชาวตุลมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงอยู่แล้วค่ะ ในตรงนี้เขาไม่อาจจะตัดใจจากคุณได้ง่ายๆนะ เอ่อ ปัญหาที่เป็นอยู่ก็ยังเป็นปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆค่ะ ทะเลาะกันเรื่องไหนก็เป็นเรื่องนั้นนะ ยังไม่สามารถที่จะปรับกันได้จริงๆอะค่ะ อืม มันเหมือนเป็นอะไรที่ต่างคนต่างก็รู้อยู่ในใจเนอะว่าจะต้องทำยังไง แต่ว่าก็ยังทำไม่ได้นะ ที่จะปรับตัวเข้าหากันแบบจริงจังอะค่ะ ในตรงนี้ก็ยังมีเรื่องให้เครียดให้กังวลใจนะ มันมาจากความคิดของตัวเองเป็นหลักอะค่ะ สำหรับชาวตุลนะ ในตรงนี้มันเหมือนเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดมาเครียดอะค่ะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คนรักอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ มันก็เลยยิ่งทำให้เกิดความหวาดระแวงในความสัมพันธ์นะ The Chariot เข้ามาค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ห่างๆกันสักพักหนึ่ง หรือว่าเขาอาจจะยุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องงานจนไม่มีเวลาให้กับชาวตุลนะคะ ปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้น ที่มีการทะเลาะกันเนี่ยมันจะมาจากเรื่องของเวลานี่แหละ เรื่องของการดูแล take care ค่ะ ที่ชาวตุลอาจจะได้อยากได้จากคนรักเนาะ แต่เขาอาจจะไม่มีเวลาให้จริงๆ ตรงนี้อาจจะเป็นการงอนการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้ค่ะ ต้องระมัดระวังนะ Eight of Wands ขึ้นมา Strength ขึ้นมายังไงแล้วยังไม่ถอดใจยังไม่เปลี่ยนใจค่ะ รักผูกพันแล้วสุดท้ายแล้วยังอยากให้เขาอยู่ใกล้ๆ ยังอยากมีเขาอยู่เคียงข้างอย่างนี้ค่ะ อืม ยังไงแล้วอยู่ใกล้เขาแล้วรู้สึกอบอุ่นใจนะ เขาเป็น safe zone ของคุณค่ะ อืม ถึงจะโกรธกันมีปัญหามีประเด็นกันก็ยังสามารถเคลียร์ใจได้นะ อ๋อ ในช่วงนี้เป็นเรื่องของเวลาจริงๆนะที่จะมีปัญหากัน เหมือนกับว่า คุณจะรู้สึกน้อยที่เขา take care ดูแลคุณไม่มากพอ หรือว่ารู้สึกว่าขาดการดูแลเอาใจใส่จากคนรักอะค่ะในตรงนี้นะ อ๋อ ยังไงแล้วไม่เปลี่ยนใจไม่ถอดใจยังรักยังมั่นคงค่ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะ มันเหมือนกับว่าค่อยๆปรับตัวเข้าหากันค่อยๆเรียนรู้กันไปอะค่ะ อืม บอกเลยว่าจริงจังชัดเจนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แน่นอน ไม่ ไม่อาจที่จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจนะ ไม่ว่ามันจะมีปัญหามีประเด็นยังไงก็เลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์ค่ะ เพราะว่ามองถึงอนาคตมองถึงการสร้างครอบครัวร่วมกัน ถือว่าสถานการณ์ความรักจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นมันก็ค่อยๆปรับกันไปแหละ ยังไงเรายังปรับกันได้ยังจูนกันได้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะ อ่า แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาสมหวังนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ